นี่คือวิธีการการดูแลสุขภาพของผู้ที่ติดเชื้อไวรัส Hiv หรือผู้ที่เป็นโรคเอดส์ ทุกท่านคงจะพอรู้กันนะครับว่าโรคเอดส์คืออะไร โรคเอดส์คือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส Hiv หลังจากติดเชื้อไปแล้วประมาณ 8-10 ปี ก็จะกลายเป็นโรคเอดส์ การรักษาคนที่ติดเชื้อไวรัส Hiv หรือคนที่เป็นโรคเอดส์ด้วยยาที่ใช้ในการรักษาไวรัสไม่มี เนื่องจากไวรัสยังไม่มียารักษา จึงต้องใช้ยาต้านไวรัส ซึ่งแพทย์จะจ่ายยารักษาทันที เมื่อผู้ป่วยมีปริมาณของ CD4 ต่ำกว่า 350 เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิลิตรของเลือด ส่วนการดูแลสุขภาพของผู้ที่ติดเชื้อไวรัส Hiv หรือคนที่เป็นโรคเอดส์หลักๆเลยนะครับ ก็เริ่มกันที่อย่าเครียดออกกำลังกายตามสมควร ทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานแป้งน้ำตาลให้น้อย เพื่อชะลอการเสียไปของ CD4 ทางเลือกใหม่ของผู้ที่ติดเชื้อไวรัส Hiv หรือคนที่เป็นโรคเอดส์ก็คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายในทุกๆวัน เพื่อเป็นการเพิ่มเซลล์ภูมิคุ้มกันเพื่อสู้กับไวรัส และเพิ่มจำนวนของ CD4 ไปด้วย นี่คือทางเลือกทางออกของผู้ที่ติดเชื้อไวรัส Hiv หรือคนที่เป็นโรคเอดส์ไม่มีผลข้างเคียง รักษาได้ในระยะยาว